วายมาแต่ไซน้อหาย ไปลุย สวยเกือบตายเกือบตายมีเด้อมีเด้อมุมเนี่ยนั่นกูว่าแล้ว สวยเอาเฮ้ยไม่ตายเอา ไอ้เจ๊ก <laughs> โอ้ย
We've got eyes on a hostile.
Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว ต่อสู้ไม่แนว FPS Tactic นะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาว่ะมาดิคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้พี่เล่นในส่วนของเซิร์ฟแคนาดานะท่านผู้ชมนะ
Select your operator.
ไม่ต้องไปแบบย้าย store อะไรพวกนี้เลยนะครับในเซิร์ฟแคนาดาเนาะก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะโหลดแบบ APK นะครับ โคตรมันโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะมาดิอันนี้พี่เล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะครับ Snapdragon 8 Gen 2 นะจ๊ะ โคตรเท่โคตรตรึงอ่ะ
Drones deployed.
ไปลุย
Locate and mark the bomb.
เฮ้ย เราไปหา bomb กันเถอะ โอ้อันนี้น่าจะ ping นะผมว่าผมน่าจะ ping เยอะอย่างนี้ latency ขึ้นอย่างเงี้ย ลืมต่อ VPN หรอวะ ลืมต่อ VPN แน่เลยนะคนดู เดี๋ยวผมไปต่อ VPN ก่อน Bomb is inside ตรงนี้แน่นอน ไม่มีวะเฮ้ย15 วิแล้วเพื่อน หาหน่อยหาหน่อย
10 seconds left.
10 second left
Bomb located.
สวย bomb location เรียบร้อยฮะเจอแล้วไปเรา
Let's move, team. We've got some bombs to defuse. We've got eyes on a hostile.
เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย enemy detect หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เอาดิเอาดิ
Swapping mags.
สวยสวยเพื่อน
Enemy spotted.
มันเป็นบ้าอะไรมันลงมาทำไมวะนั่นอะ
Enemy spotted.
เฮ้ยมันออกมาทำไมวะ
Enemy operator spotted.
เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน เอาว่ะเอาว่ะมาดิ
Enemy spotted.
ทุบดูก่อนนะครับคนดู ขึ้นไปครับเดี๋ยวไปตามเพื่อนก่อน เฮ้ยขึ้นด้านบนนี่ตรงนี้นี่
Clear the blast area.
น่าจะอยู่ด้านล่างนะคนดูนะผมว่าตรงเนี้ย อุ้ยนั่นไง
Flashbang out.
เอาว่ะ สวยเอ้าเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอะ ล่วงไหมอะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ล่วงนี่หมาเลยนะคนดูสวยเพื่อนโอ้ทำดีตัวตรึง
Choose your operator.
มาว่าต่อครับ ผมเอาแคปขั้นก่อนเลยอย่างแรกเอาตัวแบบดักระเบิดก่อนนะคนดู เย่เฮ้บอย เอาว่าเอาว่า รอจะจัดรอจะจัด ไปลุย โคตรหล่อโคตรทรีโคตรอันตรายอ่ะพี่ ไปฮะ
Put up defenses around the bomb site.
ไป ลุย
We don't want any wet blankets ruining our fireworks.
แล้วไปวางระเบิดติดไปก่อนนะคนดู
Wait for my signal. We don't want to go
ตรงไหนฮะโซนตรงนี้ใช่ไหมโอเค
Camera
โอ้ low latency จะจัดบอกเลย ผม โคตร ping อ่ะตอนเนี้ย
Device prime. Keep an eye on door.
เฮ้ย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 เอา เอา นิด <laughs> นิดลุด มาว่ามาว่าโอ้ยนิดแม่งขยันลุดจัดเลยนะคนดูนะเซ็งจัด
Time to pick your operator.
มันไม่ได้แบบหลุดอันนั้นนะท่านผู้ชมนะในเกมมันหลุด อ้าว <laughs> เลือกแคปขั้นไปไม่ใช่เหรอทำไมได้หมอวะ <laughs> ว่าอะไรฮิก เฮ้ย มา ได้หมอก็ไม่เป็นไรนี่ เอาว่าเอาว่า ลุย เฮ้เฮ้บอย เฮ้ยง่วงจัด พร้อมกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย รอนะครับรอคนดู รอเติมรอลง
Put up defenses around each bomb site.
ไป เนี่ย low latency จัดเลยเนี่ยโอ้โห ping ได้ไงวะงงงเด็ก low latency อย่างเงี้ยเราจะสู้ใครเข้าไหววะเนี่ยคนดู
Armor up. Device placed.
รอดักยิงโดนนะครับคนดูนะ นี่เปิดใจโลด้วยนะคนดู
The enemy's marked one of our bombs.
เอ้าขึ้นมาได้ไง
You've been made.
อ้าว
You've got 10 more seconds of prep time.
อ้าวไปไหนล่ะ
Reload!
มันไปไหนล่ะคนดูเมื่อกี้
The enemy's on their way.
กดยิงไม่ ค่อยอยากจะโดนนะเกมนี้นะ
Defend the bomb site.
เนี่ยพอแบบใส่นิ้วนี่แม่งโดนอย่างดี แป๊บนึงก่อนผม setting ปุ่มก่อนเลย โอเค
Set barbed wire.
สวยเฮ้ย เอาว่าตรงนี้
Reloading.
สวยล่วง <laughs> ปูมาไอ้หนุ่ม
Loading mag.
มาแตกนะบอกก่อน สวยโอ้ยโอ้โหไม่ตายโอ้โหโดนเข้าไปชุดขนาดนั้น100แต่เฮก เฮ้ย มีตรายได้ไงอ่ะพี่ โอ้โหเราโดนยิงแบบบัวไปหวันเลย ทีมเราคนได้อยู่ทีมเราได้อยู่คนดู สวย
Swapping mags.
ระวัง snipe ระวัง snipe หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
Enemies are defusing our bomb.
อ้าวทำไมระเบิดไม่ทำงานวะแคปขั้นเอ้า
Down to the last operator. We've been eliminated.
ระเบิดไม่ทำงานเฉยมันกระโดดเข้ามาขนาดนั้นเอ้างงงเหรอ วัตถุฮิก
Rise and shine.
งงกัน ดีงงกันดี
We've got work to do.
เอาแอชมาเข้ามาก่อนเลยนะคนดูผมว่าไม่ work อะไรอย่างนี้ ดูรูปการแล้วน่าจะตุย น่าจะตุยแน่ๆแหละไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย อะไรกันมี
Pick your operator.
มา ลงครับลงครับ Ash เอา Ash ลงมาเลย Come on baby ไป พร้อมแล้วครับ มัน low latency จนเกมมันหลุดแต่บางทีนะ มัน ping โพดนะครับคนดู ผมว่ามันน่าจะ ping แหละที่โดนผมยิงขนาดเนี้ยไม่งั้นมันตายไปแล้วนะ โดนไปชุดหนึ่งอ่ะไม่ร่วงเฉย โหดเกิน โหดเกินปุยมุ้ย มาว่ามาว่า
Drones rolling out.
ไป ลุย
We've got some bombs to find.
อย่า low latency ขนาดนั้น อย่าแดงขนาดนั้นหลุดได้เลยนี่ ping แดงขนาดเนี้ย นั่นกูว่าแล้วคนดู โอ้โหหลุดเฉยเลย เฮ้ย เล่นในตาเดียวไม่จบแมตช์แล้วนี่ มัน ping นะครับ คนดูหลายคนถามพี่ทำไมมันหลุดเล่นหลุดบ่อยมัน ping นะครับ เนี่ย อันนี้ต่อ VPN ก็ไม่ได้นะ ต่อ VPN แล้วก็ไม่ได้นะครับ มัน ping โพด ต้องรอเขาปรับนะท่านผู้ชม เฮ้ย ไปเริ่มใหม่ไม่เป็นไรครับ มาเลยจ้า มาเลยจ้าแอชเดี๋ยวเรา อย่า ping เยอะหลายเกมมันเล่นไม่ได้คนดู
Select your operator.
ว่าตระเฮก มา ไปไปไป Very nice.
Find the biohazard container and mark any enemies you see.
Let's go. กางเกงลีวายมาแต่ไซน้ออาย โดดก่อนครับคนดู เจอแล้วหนึ่ง มาร์กได้แล้วตัวหนึ่งไปกู เย้ very good
Biohazard container found.
ไปแล้วเด้อ เย้ มันมองไม่เห็นแล้วหรอก มันมองไม่เห็นแล้วหรอกคน
10 seconds of prep time left.
ดู <laughs> เป็นไปได้ยังไง โดรนกูไปแล้ว เว้ยเด็ก
Let's move. We've got some highly toxic materials to secure.
มา อย่างแรกเราจะยิงไอ้ หลอดไฟตรงนี้ก่อนสวย แตกแล้ว สวยนี่มันไม่มีคนส่องเลยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ กางเกงรีวายมาแต่ใส่น้ออาหาย ไปลุย สวยเกือบตายเกือบตาย ปั๊บหย่อนครับหย่อนติ๋มหย่อนติ๋ม มีเด้อมีเด้อมุมเนี่ยนั่นกูว่าแล้ว สวยเอาเฮ้ยไม่ตายเอา ไอ้เจ๊ก <laughs> โอ้โห เออ
We've got eyes on a hostile.
มันไม่ตายมาคนดู ว่าอะไรเฮล
Here, take this.
อะไรวะ โอ้ ปิงจัดๆเลยนี่ สิงจอดเลยคนดู
Found a baddie.
สิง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  เอาว่าโหเพื่อนเราก็ล่วงอีกครับ เออ เอาล่วง
One friendly remaining.
Reloading.
ไปดิไปดิ
Reloading. Cover me.
มาว่ะมาว่ะ เอาดิ
Swapping mags.
60 seconds remaining.
Tango's in sight.
That was close. I thought they had us. You've taken out the enemy team.
What the heck?
I'm proud of you, you monsters.
ตรุยเย่
Lace up your boots and load up your gear.
เลยอ่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมRainbow Six Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาลิงก์กันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างของใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย